แผ่นตรวจ indicator จากธรรมชาติคือทำมาจากกะหล่ำม่วงคือเราใช้ตรวจใน อาหารทะเลคือเราตรวจหาสารฟอร์มาลีน คือเราจะ ใช้คือเรา นำอาหารสดที่เราต้องการมาแช่ในน้ำแล้วเราก็ แช่ในน้ำสักครู่แล้วเราก็ใช้แผ่น indicator ของเราไปจุ่มลงเมื่อมันพบ สารฟอร์มาลีนปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเพราะในกะหล่ำม่วงมันมีสารแอนโทไซยานินมันเลยทำให้ตอบสนองกลายเป็นสีชมพูลองเทดู ลองเทก็ได้ เอา เรีย โอเคไหม ลองบีบบีบ
บีบบีบบีบ
บีบ โอเคใส่นี่เออใส่นี่ก็ได้ ถูกไหม
บีบบีบไปหมดเลย
บีบหมดเลย
อ่ะแล้วน้องลองน้ำเปล่า
โอเค
ใส่กระดาษนี้
เนี่ย นี่คือเมื่อพบสารฟอร์มาลีนมันก็จะกลายเป็นสีประมาณนี้ อันนี้คือไม่มี ประมาณนี้อันนี้สามารถหยิบไปได้เลยนะพี่แจก คนละอันเลย
เราจะวางแผน ซึ่งน้องอาจจะเรียนสายสามัญเนาะแต่ถ้าอย่างในบอร์ดเนี่ยมันจะเป็นอาชีพเพราะอนาคตต้องการรายได้ใช่ไหมครับ ก็มีต้องการปัจจัยคือเงินสนับสนุนออกมาใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเราจะต้องคิดอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเอามาขาย แต่การคิดจะต้องมี step ว่าคิดผลิตขาย ไม่มีสี่ step step ที่หนึ่งครับ เริ่มต้นจากเราต้องคิดอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเราถามก็ต้องการประกอบอาชีพอะไรครับ ในหัวเรา
วิศวะ
วิศวะมีหลายสาขาเนาะหรือว่าเป็นการก่อสร้างเรื่องของโยธาเรื่องของวิศวกรยานยนต์เรื่องของการแพทย์ได้หมดเลย ถ้าเราคิดใน step นี้ไม่ออกเราจะมีตัวช่วย โดยผู้เล่นนะครับ มันจะมีตัวแทนนะครับ เล่นได้ประมาณ 40-45 คนหรือ 5 คน 3 คนก็ได้ แต่เราจะต้องมีการเรียงแบบว่าใครจะเป็นผู้เสี่ยงเล่นก่อน การเล่นปั๊บสุดท้ายเราจะนับคอยหรือเหรียญที่อยู่ในมือเรา ซึ่งในระหว่างทางปั๊บเราสามารถที่จะซื้อหรือขอหรือจ้างที่ปรึกษาให้เราคิดเหมือนกับถามปั๊บตอบปั๊บวิศวะ อาจจะไม่คิดละ แต่วิศวะมีหลายสาขา เออเราจะไปสาขาไหนดี ก็จะมีการ เลือกการ์ดเพื่อช่วยเราคิดว่าเราควรจะเลือกสาขา หรือความถนัดของเรา เราไม่จ่ายนะไม่จ้างนะ เราก็ไป step ต่อไปได้ เนาะคิดผลิต เออวิศวะของเราจะผลิตอะไร หรือจะใช้ตัวช่วย ใช้ตัวช่วย สมมติว่าเราได้เหรียญอยู่ในมือ คุณต้องจ่ายเหรียญมานะ เพื่อเป็นการว่าเรายอมเสียเงินส่วนหนึ่งเพื่อไปจ้างที่ปรึกษา สมมติว่าได้ ให้เลือกมาหนึ่งการ์ด ปุ๊บ ได้มาแล้วคืออะไร โทษที ขอเลือกใหม่เนาะอันนี้ว่าเขาเอามาปนแป๊บนึงนะครับ เลือกใหม่ มันก็เป็นคำใบ้ให้เราว่า เอ๊ถ้าคุณจะคิดตรงเนี้ยมันจะต้องดัดแปลงเนาะมีการ modify เนาะ จะ modify อะไร ยังคิดไม่ออกก็ใช้การ์ดช่วยอีก มันก็ต้องยอมจ้างอีกเพราะว่าขั้นตอนแรกเราไม่สำเร็จสมมตินะเราเลือกอีก สมมติเลือกปุ๊บ เห็นเข็มฉีดยาเห็น syringe คิดถึงอะไรครับ คิดถึงหมอแต่เราชอบไหมถ้าเขาบอกว่าเป็นหมอนะหรือเราอาจจะไม่ใช่หมอตัวจริงเราผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อไปนำเสนอขายให้กับคุณหมอ ได้ผ่านไหมครับ เช่นผลิตตัวเนี้ยอาจจะเป็นตัวที่สวมเข้าไปฉีด เราก็สามารถที่จะประสานงานเพราะว่าเรามีความรู้ด้านวิศวะ ถูกไหม พอเราผลิตปั๊บ มันต้องมีหน่วยงานรับรองไหมการผลิตของเรา มีเราอาจจะต้องไปหาเรื่องของมาตรฐานอุตสาหกรรมเรื่องขององค์การเภสัชกรในการรับรองอุปกรณ์ของเรา และเราก็จะนำเสนอนะครับตั้งราคา เสนอที่3ละเราจะขายเท่าไหร่ ในนั้นเราจะต้องมีการจดบันทึกรายการว่าเราลงทุนเมื่อกี้ไปเท่าไหร่2การ์ดเท่าไหร่ในชีวิตจริงเราใช้เท่าไหร่เราเขียนปุ๊บรายจ่าย เหลือเท่าไหร่เพื่อเป็นการประเมินว่าเราควรจะมีต้นทุนมีกำไร ถูกไหมหรือแม้กระทั่งเราเรียนหนังสือในค่าเทอมเท่าไหร่เราไม่ทราบพ่อเรา <laughs> เนี่ยเราสนับสนุนแต่เราควรจะเราเรียนมาแล้วค่าเทอมเท่านี้เราต้องไปสู่จุดหมายนี้ไปสู่อาชีพวิศวะนี่นะการเรียนวิศวะจะต้องมีใบรับรองนะเรามุ่งมาทางการแพทย์หรือไม่ชอบ เราทำไงดีเราอาจจะเปลี่ยนก็ได้แต่นี่เป็นการเล่นเกมก่อนนะครับพอเราเล่นปั๊บ step ถัดไปตั้งราคาสมมติว่าถ้าครูถามว่าตั้งราคาเท่าไหร่ครับ ในการผลิตชิ้นงานนี้ 50เอ๊ะทำไมต้องขาย50แพงกว่านั้นได้ไหม หรือว่าเอ๊ะราคา50ของเรามันแพงไปไหมเราอาจจะขายต่ำกว่านั้นได้ไหมต้นทุนเราเท่าไหร่เราใช้หลักไหนในการคิด คือเราใช้เมื่อกี้เราใช้ความรู้สึกในการตั้งราคาถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วเราต้องประเมินสถานการณ์ว่าเราต้นทุนเราผลิตเท่าไหร่การตลาดเท่าไหร่สังเกตไหมครับร้านแต่ละร้านสินค้าเดียวกันขายไม่เท่ากัน ร้านสะดวกซื้อแต่ละร้านขายราคาไม่เท่ากันมีโปรโมชั่นถูกไหมครับ มันทำให้เราเกิดแนวคิดไหม เกิดแนวคิดสมมติว่าโอเค50ไป50ขาย สมมติว่าเราขายแล้วเราจะมีโปรโมชั่นไหม คุ้มทุนเราไหมถ้าจะ10แถม1 5แถม1หรือว่า มีอะไรที่จะเป็นตัวเขาเรียกว่าเสริมให้ลูกค้า หรือคุณหมอหรือร้านนี้ก็เมื่อกี้เราพูดถึงคุณหมอวิศวะถูกไหมครับ เราขายแล้วปุ๊บเราก็มาลงราคา อันนี้คือกรณีคนเดียวแต่ถ้าเพื่อนเราเล่นหลายคนปุ๊บเราก็สุดท้ายอ้าวจบเกมแล้วนะเรามานับ เหรียญที่คุณได้รับไปเมื่อกี้ สมมติว่าเราได้สูงสุดเราเป็นผู้ชนะแสดงว่าเกมเนี้ยในชีวิตจริงเราถ้าคิดแบบนี้เราอาจจะเป็นผู้ชนะ และตัว
มีการอะไรบ้าง
สังคมและสังคมมอง
การทำงานของมัน
นะคะ
มันจะมี
แล้วก็มีสื่อเรื่องของการปฏิบัติจริงเช่นกัน
ทั้งหมด 2 ระบบนะครับระบบแรกคือระบบพลังงานแสงอาทิตย์
เด็กนักเรียนนะคะสามารถที่จะไปคุยเพื่อเสพค้นข้อมูลต่างๆ
ก็นำเครื่องตัวนี้นะครับเคลื่อนย้ายไปยังบริเวณที่ใกล้
แล้วออกมาเป็นอีบุ๊ก
หรือว่าบริเวณที่โล่งแจ้งที่เป็นมีแสงแดดนะครับ
นะคะแล้วก็สามารถเล่าเรื่องราวเรื่องที่คุ้นชินตั้งแต่อดีตเหมือนย้อนกลับไปทั้งที่ยังเป็นเจนที่
หลักการทำงานที่ 2 คือระบบไฟบ้านเป็นระบบ AC ให้เรา นำเครื่องเรานะครับมาเสียบปลั๊กแล้วก็
ไม่น่าจะรู้เรื่องอะไรนะคะ แต่นั่นคือสิ่งที่เป็นคุณค่าตรงจุดนี้นะคะ
สั่งการทำงานผ่านมือถือหรือว่าแอปพลิเคชันนะครับ
แล้วก็เรื่องของการ์ตูน